ครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่คู่สู่คนครับผม ก็สวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาปล่อยว่าวคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง เป็นรอบสองเนาะ ว่าวผมก็มัดไว้ตำแหน่งเดิมครับพี่น้อง ต้นเก่าเนาะ พอมัดไว้ก่อนจึงไปปล่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิดึงบ่อยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าว่าวความสูง 2 เมตรเนาะ ผมมัดไว้ที่เดิมครับ ตำแหน่งเดิมที่ผมเฮ็ดคลิปไปแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาปล่อยคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานเนาะ ตอนนี้ว่าวก็ขึ้นท้องฟ้าแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าทีมงานคากินปีใหม่เมิดเนาะ อยู่ทางในเลยบ่มีคนปล่อย ผมก็เลยค้างๆ ไว้ที่ศาลเขียวก็ดึงขึ้นมาครับพี่น้อง แล่นขึ้นมามันก็ขึ้นแต่ละลำเลยครับพี่น้อง <coughs> เป็นวงเดือนกับว่าวแม่ลูกครับพี่น้อง ขึ้นเฮียงกันเลย ผมเองบ่าวเชียงคานเลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำครับพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็ปีใหม่แล้วเนาะ วันที่ 1 แล้วครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาปล่อยว่าว เห็นลมเนาะ ก็เลยมาปล่อยว่าวคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานครับ นี่ลมแรงเนาะ ทีมงานก็ยังกินปีใหม่ในเขาอยู่ครับ ยังม่วนอยู่ ผมเองก็แวะไปเบิ่งแหละครับพี่น้อง ก็เลยลวงมาปล่อยว่าวคือเก่าครับพี่น้อง กำลังตอนนี้ก็ว่าวอยู่ในท้องฟ้าเนาะ ก็ให้เบิ่งหลากหลายมุมฉากครับพี่น้อง เบิ่งข้างหลังแหน่ เบิ่งข้างหน้าแหน่ครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานปล่อยกินเมาอยู่ครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยค้างศาลเขียว ก็ดึงขึ้นเลยครับพี่น้อง แล่นขึ้นเลยเพราะว่าลมมันแฮงครับพี่นี่ครับ วันที่ 1 นะครับพี่น้อง ปล่อยว่าวได้อยู่ครับ ก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิปว่าวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมเนาะ ของบ่าวเชียงคาน เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานเด้อครับพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม มื้อนี้ผมเองก็มาเฮ็ดคลิปว่าวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมเนาะ พี่น้องชาวว่าวเฮาเนาะ ก็ติดตามบ่าวเชียงคานเด้อครับพี่น้อง ชาวว่าวก็ดีครับ ให้กำลังใจบ่าวเชียงคานนะครับผม ผมเองก็เฮ็ดคลิปว่าวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมเนาะ ของบ่าวเชียงคาน ตอนนี้ก็อยู่ช่วงระหว่างวันที่ 1 มกราครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองก็เลยมาปล่อยว่าวคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานล่ะ เฮ็ดคลิปว่าวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานล่ะพี่น้อง ปล่อย ผมเห็นลมผมก็เลยมาปล่อยเบิ่งครับพี่น้องว่าสิขึ้นบ่ มันก็ขึ้นครับพี่น้อง อยู่ลมดีครับ ตอนนี้ก็เวลาก็บ่าย 2 เนาะ ช่วงบ่าย 2 ครับพี่น้อง แดดกำลังเฉิดฉายครับ อยู่บ่าย 2 ประมาณนี้ครับ ผมเองก็มาปล่อยครับ ทีมงานก็ม่วนอยู่ในบ้านครับพี่น้อง ผมเองเลยออกมาทุ่งนามาปล่อยว่าว ปล่อยขึ้นเสยนะครับพี่น้อง ผมเองก็เลยเฮ็ดคลิปไว้ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ ของบ่าวเชียงคาน ทีมงานชาวว่าวก็ให้กำลังใจบ่าวเชียงคานเด้อครับพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม ทีมงานว่าวเฮาก็ดีครับ ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพื่ออนุรักษ์ไว้ครับพี่น้อง เป็นวัฒนธรรมการเล่นว่าวเนาะ สืบทอดไว้แบบโบราณโบราณครับพี่น้อง โบราณโบราณเนาะ คนแต่เก่าแต่แก่ฤดูนี้เพิ่นก็เล่นว่าว ปล่อยว่าวกัน เฮาก็เฮ็ดไว้สืบทอดไว้ครับพี่น้อง ว่าผมเองก็มักเล่นว่าวคือกันครับ ผมเล่นตั้งแต่น้อยยันฮอดเดี๋ยวนี้ครับพี่น้อง ก็เล่นไปตามประเพณี หรือตามฤดูกาลของช่วงว่าวครับพี่น้อง เพราะว่าฮอดฤดูกาลเล่นว่าวผมก็เล่นทุกปีของผมแหละครับพี่น้อง ก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม เบิ่งเรื่อยกันเนาะ ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานหน่อยเด้อครับพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิปแล่นว่าวให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมเนาะของบ่าวเชียงคาน ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามหรือเข้ามากดไลค์กดแชร์บ่าวเชียงคานครับผม ปีใหม่นี้ก็ให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญทุกท่านเด้อ FC บ่าวเชียงคานก็ดี ขอให้รวยๆทุกท่านครับผม ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผม ก็สวัสดีครับ